GoGraph in Singapore EP นี้เราจะพาเพื่อนๆไปตะลุยกันแบบจัดเต็ม ทั้งร้านอร่อยของขึ้นชื่อและคาเฟ่สุดฮิปที่เรา research มาแล้วว่าน่าลองสุดๆ พร้อมข้อมูล location และวันเปิดปิด ส่วนจะมีร้านไหนบ้างต้องไปดูกันเลย เคียวโคฮีร้านคาเฟ่มัทฉะญี่ปุ่นเล็กๆ ที่ซ่อนตัวอยู่ในย่าน CBD หรือย่านออฟฟิศของสิงคโปร์นั่นเอง เดินทางง่ายนั่งรถไม่ถึง 10 นาทีจากเมอร์ไลออนพาร์คก็ถึงแล้ว ร้านตั้งอยู่บนถนนโรบินสันโรด เปิดบริการทุกวันตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น แต่วันเสาร์เปิดถึงแค่บ่ายโมงนะ ปิดบริการทุกวันอังคารและวันอาทิตย์จ้า เกลังเคลพอตเป็นร้านอาหารเก่าแก่ที่มีชื่อเสียงยาวนานถึง 30 ปี สำหรับเมนู signature ของที่นี่ก็คือข้าวอบหม้อดิน ที่เขาใช้ถ่านในการหุงข้าวทำให้ข้าวมีความหอมลงตัวกับซอสสุดๆ การันตีความอร่อยและความพิถีพิถันด้วยรางวัลมิชลินเพลทและมิชลินไกด์ด้วยนะ
อร่อยนะมันมีกลิ่นหอมๆถ้าเกิดว่าได้มากินอย่างเงี้ยมันจะอบหม้อดินแล้วก็มีกลิ่นกุนเชียงมีกลิ่นซอส เด็ดค่ะ
เป็ดรากบัวเขาก็ช่วยเขี่ยให้
มันนี้ดีกว่า อันนี้คือเด็ดมากอันนี้คือเด็ดมากอ่ะมันเหมือนที่ทุกคนอยากกินไอชิปส์แล้วมีห่อไข่เค็มอ่ะอันนี้ก็คือห่อไข่เค็มหมูแล้วก็กรอบๆคือดีมากอยากให้ทุกคนมาลอง
อาหารของร้านนี้ค่อนข้างใช้เวลาในการทำ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจไปก็อย่าลืมเผื่อเวลาแล้วก็เช็คเวลาเปิดปิดให้ดีด้วยนะ ร้านตั้งอยู่บนถนนบีชโรดเปิดบริการทุกวันตั้งแต่เที่ยงถึง 4 ทุ่ม และหยุดในวันอาทิตย์นะจ๊ะ คาเฟ่สุดเท่ที่มี interior design สวยแล้วก็แปลกตามากๆ เคยถูกนำไปลงใน magazine ด้านการออกแบบมาแล้วด้วยนะสำหรับกาแฟและขนมของที่นี่มีให้เลือกหลากหลายเลย ใครที่มาแนะนำว่าต้องลองขนมคานาเล่และเค้กเออร์เกร ร้านนี้ตั้งอยู่บนชั้น 2 ของอาคารแคนจงพากาพลาซ่า เปิดบริการ 8 โมงครึ่งถึง 5 โมงครึ่ง หยุดทุกวันอาทิตย์นะ ร้านโจ๊กโกะเป็นร้านที่พวกเราตั้งใจไว้เลยว่าทริปนี้ต้องมากินให้ได้จริงๆ ซึ่งร้านแนวนี้เนี่ยก็มีหลากหลายร้านให้เลือกเลย แต่เพราะว่าเราอ่านรีวิวมาเขาบอกว่าร้านนี้ดีมาก แล้วก็เป็นหนึ่งใน the best ของร้านในสิงคโปร์จริงๆ
ลื่นๆเหมือนไก่แล้วลื่นๆกว่านิดนึงแต่ว่าโอเคนะอย่าไปคิดถึงภาพที่แบบมีหนังใดๆเพราะว่ามันลอกมาหมดแล้วก็เหมือนท่อน
ท่อนเนื้อ
ขาไก่เล็กๆลื่นๆกินง่าย
ค่ะ
โอเคค่ะอร่อยต้องมา
ค่ะ
ร้านตั้งอยู่บนถนนเกลัง เปิดบริการทุกวันตั้งแต่ 11 โมงเช้าถึง 5 ทุ่ม แบบไม่มีวันหยุดเลยจ้า ไม่ไกลจากร้านโจ๊กกบ เราเจอร้านกงฮีกวน เป็นร้านขนมหวานที่มีเมนูให้เลือกหลากหลายเลย เราได้ลองกินพุดดิ้งนมและสาคูมะม่วง ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว ปิดท้ายด้วยของหวานแบบนี้ถือว่าฟินเลยจ้า จิงฮัวเสี่ยวชี่ ร้าน dumpling เก่าแก่ที่ดังที่สุดในสิงคโปร์ เปิดขายมาตั้งแต่ปี 1989 โดยเริ่มจากการเป็นแนว Family Cooking เล็กๆ ที่เรียกตัวเองว่าเป็น Specialist ด้าน dumpling แต่สามารถขยายสาขาไปถึงญี่ปุ่นได้มากถึง 6 สาขาเลยนะ ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาจริงๆ หากใครมีโอกาสพวกเราแนะนำให้มาลองร้านนี้มากๆเลย
วันนี้เราจะมาสอนวิธีการรีวิวกินเสี่ยวหลงเปา มันร้อนมาก จริงๆไม่ควรรีบกินนะ มันจะมีน้ำอยู่ ถ้าเกิดว่าเราตะกะกินเข้าไปเลย มันจะลวกปาก เพราะฉะนั้นให้เรากัดแค่ตรงนี้ก่อน แล้วดูดน้ำออก แล้วรอให้มัน cool down แล้วค่อยกินต่อ อร่อยอยู่นะ เป็นไส้หมูสับแหละ
อ่ะหลังจากนั้น
หลังจากนั้นก็คือเอาจิ้มน้ำจิ้มนั่นแหละค่ะ แล้วก็กินได้เลย
ร้านอยู่ที่ถนนนิวโรด เปิดบริการทุกวันตั้งแต่ 11 โมงครึ่งถึง 3 ทุ่มครึ่ง ไม่มีวันหยุด เพราะฉะนั้นมาชิมกันได้ทุกวันเลย สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณสายการบินแอร์เอเชียที่ทำให้ทริปนี้ของพวกเราได้มากินของอร่อยๆที่สิงคโปร์ แล้วยังได้กินข้าวมันไก่ย่างและชานมไข่มุกบนเครื่องด้วย เรียกได้ว่าอิ่มท้องกันตลอดการเดินทางเลย จริงๆ แล้วที่สิงคโปร์ยังมีร้านน่ากินใหม่ๆอีกเพียบเลย ถ้าเพื่อนๆมีที่ไหนแนะนำก็มาแชร์กับพวกเราได้ที่ใต้คอมเมนต์นี้เลยนะ ส่วนใครสนใจร้านที่เราไปใน EP นี้ก็สามารถดูข้อมูลตามนี้ได้เลยจ้า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่อง GoGraph นะคะ